นะลูก โอเคโอเค อ่า มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ มาอีกแล้ว ไม่ชัดนะครับ ไม่ชัดนะครับ แบ็ควุดนะครับ ในศัพท์เทคนิคเรียกว่าแบ็ควุดนะครับแบ็คไม่โดนแบ็ควุดครับ โดนไปหนึ่งดอกเสียงตูดนะครับ โอ้โหลูกนี้แบ็คคิกครับ อ่าใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับคุณจะได้ครับใจเย็นกรรมการทราบแล้วครับกรรมการทราบแล้ว อ่าโอเคโอเค อ่า กำกึ่งนะครับ กำกึ่งกำกึ่งให้เต็มแบบลูกต้องตรงกลางเลยนะตรงกลางดังโบ๊ะ อ่า ไม่โบ๊ะไม่ให้นะ อ่านั่นแหละโบ๊ะอย่างนั้นแหละโอ้ยใจเย็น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  เออมาโดนตัดสิครับโดนตัดสิครับกอด เหนียวลัง จะเหนียวลังเธอไว้เพื่ออะไร นะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องปล่อยเธอไปนะครับต้องปล่อยเธอไป อ่า โอเค ใครที่ล้างเธอไว้นะครับกรรมการไม่ยอมนะครับ กรรมการไม่ยอมให้ล้างกันไว้แน่นอน นะครับ กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ เสียงตบมือหน่อยครับเสียงตบมือหน่อยมันไม่คึกคืนเลยนะครับอ่า เราเชียร์กีฬาอย่างมีสตินะครับ โดนอีกแล้วไม่เต็มนะครับไม่เต็ม เต็มหน้าแข้ง กีฬาเทควันโดนะครับผู้ปกครองบางคนอาจจะเป็นรุ่นใหม่นะครับการเตะเนี่ย ถ้าเตะหน้าแข้งไม่มีคะแนนนะครับเตะหน้าแข้งให้ดังแค่ไหนก็ไม่มีคะแนนต้องหลังเท้าเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับเน้นว่าเท่านั้น หน้าแข้งเนี่ยไม่ได้ ผู้ปกครองบางท่านอาจจะคิดว่าดังไม่ไม่ให้ หน้าแข้งไม่ได้นะครับหน้าแข้งไม่ได้ ยังนะครับยัง โดนครับโดนเนี่ยอันนี้ต้องปล่อยเธอไป นะครับต้องปล่อยเธอไป เอาเชียร์มาเชียร์ เออ อ่า อ่าใจเย็นนะครับใจเย็นครับ เฮ้ยใจเย็นครับ เฮ้ยคุณทำได้ใจเย็นครับ ใจเย็นเย็นเฮ้ยเป็นไรเนี่ย เล่นเรียบร้อยครับไม่งั้นเดี๋ยวผมตัดเคียงโกโค้ชก่อนเลย นะ หน้าตาไม่ดีต้องโดนตัดเคียงโก นะครับ อันนี้แล้วแต่กรรมการวิจารณญาณนะเอากรรมการพิจารณาแล้วตบมือครับตบมือนะครับ กรรมการพิจารณาแล้ว มันต้องเฉียวนิดนึงแหละ อ่าทีนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่ อ่า เต็มหน้าแข้งทั้งคู่ อ่าใจเย็นนะใจเย็นรอกันไว้รอกันไว้มีเพลงนะเทมาคุเตะนะครับเทมาคุเตะอ่าบนเส้นทองครับ อ่า บางจังหวะนะครับอาจจะเป็นจังหวะที่แบบว่าก้ำกึ่งแต่กรรมการพิจารณาแล้วว่าอาจจะเป็นเทคนิคนะครับเทคนิคนิดหน่อยอาจจะเฉียวนะครับ อาจจะเฉียวอาจจะโดนนิดหน่อย นะครับ อันนี้อันนี้เราถือว่า กรรมการนะครับ
ขึ้นยากขึ้นยาก เอาเต็มเต็ม เอามันเต็มเต็ม
มาครับ ดึงนะครับดึงดึงพยายามอย่าดึงนะครับลูกพยายามอย่าดึง พยายามอย่าดึงนะครับ
ทีเดียวทีเดียวชัดเจนทีเดียวทีเดียว ทีเดียว
เข้าไปเข้า ฟังนะครับฟังก่อนนะครับตรงนี้ไม่ได้นะครับกรรมการยังไม่เริ่มนะครับ บอกคนละหนึ่งแต้มนะ นะครับทำให้ดูใครออกใครเรียกก่อนทำให้ดูนะใครนะพยายามอย่าดูนะอย่าดูอย่าดู เดี๋ยวโค้ชออกเอง เออ ดูดูคู่คู่กันได้ อ่านะครับนะครับ อ้าว เตะไปลูกไม่ต้องดูเขาดูให้ อ่า โอ้โหนะครับเตือนได้นะครับดูกันอ่าไม่ได้ครับ กรรมการต้อง สุดยอด เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคครับ
ได้ไม่ต้องเตะ จบ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นนะครับใจเย็นครับ อ่าโอเคถือว่าถือว่า อ่านักเตะนะครับนักเตะนะครับ อ่าในเกมนะครับในเกมเราอาจจะมีบ้าง